และที่สำคัญครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งเป็นวิถีมีชัยชนะ ก็ให้ถือว่ามีพระเกียรติยศนั่งแถวหลังนะครับ ขยับมานั่งแถวหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านั้นจะได้ไม่เสียเวลานะครับ คณะที่สองเป็นสมรรถนะของนัก ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ของบรรพชน พระนเรศวรมหาราชที่ทรงกระทำยุทธหัตถี คนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากต่างหน่วยหรือว่าประชาชนโดยทั่วไป ก็จะโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ
ชอบ ชื่นชมยินดี ข้าวตอกหมายถึงความเจริญงอก
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิมามิ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสัพพเมวะโทสังขมัตเมปันเต วันทามิพร้อมด้วยข้าราชการน้อยใหญ่และพนักงานราชการของหน่วยบัญชาการสง
เหล่าทหารกล้า อโยธยาศรีรามเทพนครทั้งผอง
หัวใจ พลีเลือดเนื้อพร้อมใจกายเพื่อปัตภี คือตำนานแม้วิญญาณยังคงไว้ชาติพิทักษ์ราชจักรีวงศ์ดำรงไว้ตราบแม้ชี
ขออนุญาตแก้ไขภาพนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพครับ
หลังจากถ่ายรูปเสร็จนะครับเรียนเชิญผู้บังคับบัญชาและ